คุณวันชัย ลีนาวัฒนา ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัท เอช เซม มอเตอร์ จำกัด ผู้ผลิต ผู้จำหน่าย และผู้ให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอช เซม เปิดเผยถึงผลตอบรับอย่างล้นหลามของการใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอช เซม จึงได้วางแผนขยายจำนวนสถานี เปลี่ยนแบตเตอรี่เพิ่มอีก แปดสิบ ตู้ มูลค่าการลงทุนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการใช้งาน จึงเป็นที่มาของรูปแบบธุรกิจ Move EV X เปิดโอกาสให้ผู้สนใจเป็นตัวแทนสถานีเปลี่ยนแบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โดยมีรูปแบบธุรกิจให้เลือก สอง แบบ แบบแรกผู้ประกอบการมีความพร้อมทั้งเงินลงทุนและพื้นที่ ส่วนแบบที่สองจะเป็นการจับคู่ธุรกิจ หากผู้ประกอบการไม่มีพื้นที่ แต่มีความสนใจ โดย Move EV X จะเป็นจุดนัดพบให้กับเจ้าของพื้นที่ และผู้สนใจทำธุรกิจได้พบและเจรจาธุรกิจกัน งบประมาณในการลงทุนเริ่มต้นที่ เจ็ดแสน บาท และสูงสุดที่ สองล้านสี่แสน บาท ทำสัญญา ห้า ปี และจะคืนทุนภายในเวลา สอง ปี ผู้สนใจเป็นพันธมิตรกับ Move EV X by เอช เซม สามารถสอบถามรายละเอียดหรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มูฟ อี วี เอ็กซ์ ดอท คอม และ ไลน์ แอท มูฟ อี วี เอ็กซ์